I N N Y.
เรามาสู่ในฝั่งของประกันชีวิตกันบ้าง
ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่คุณแสบพูดไปก่อนหน้านี้ค่ะว่าประกันสุขภาพที่มาจากประกันชีวิต ซึ่งดูแลโดยสมาคมประกันชีวิตไทยนั้นนะคะ จะต้องออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าสรุปข้อคิดเห็นในส่วนของตรงนี้ออกไปเนี่ย คุณนุสลา อัศกุลบัญญัติปิยพจน์นะคะ นายกสมาคมประกันชีวิตไทยได้ให้คำตอบคร่าวๆมาแล้วนะคะ ว่าภายในสองเดือนนี้จะได้ข้อสรุปกันค่ะ
อืม
จริงๆแล้วตอนนี้เราทำงานร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยอยู่ในคณะทำงานนะคะที่ดูเรื่องเกี่ยวกับค่ายาซึ่งตามกฎหมายเนี่ยค่ายาก็นับเป็นสินค้าที่มีการควบคุมราคาอยู่แล้วนะคะเราก็พยายามเข้าไปทำงานร่วมกันในเรื่องนี้แต่ว่าปัญหาของค่ารักษาพยาบาลคงไม่ใช่เรื่องยาเรื่องเดียวยาก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับบางโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะแต่ว่าการรักษาพยาบาลที่จำเป็นคำว่าจำเป็นมันอยู่ตรงไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันยากระหว่างแพทย์กับแพทย์เช่นกันนะคะทีนี้ถ้ารักษาพยาบาลเท่าที่จำเป็นซึ่งซึ่งจุดยืนมันมันเถียงกันยากแต่ถ้าเราสามารถบริหารเรื่องเหล่านี้ให้เป็นมาตรฐานได้ว่าถ้าเป็นโรคเหล่านี้รักษาอย่างไรควรนอนโรงพยาบาลไม่ควรนอนมี guideline ที่ชัดเจนนี้เนี่ยดิฉันเชื่อว่าก็จะทำให้เราสามารถเอ่อ control ค่ารักษาพยาบาลให้อยู่ในระดับที่พอเหมาะพอสมพอควรได้เฉพาะเรื่องราคายาอันนี้เนี่ยภายในสองเดือนนับตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาที่ไปประชุมก็น่าจะประมาณภายในเดือนเมษา
อืม ค่ะ
น่าจะจบใน guideline เกี่ยวกับเรื่องค่ายากับเวชภัณฑ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ